สวัสดีครับ ผมต้นจาก Channel Darksorrow นะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่เกี่ยวกับวิธีการปลดช่องสกิลช่องที่ 5 ซึ่งหลายๆคนอาจจะเห็นว่า เอ๊ะทำไมมันล็อกไว้ นี่วันนี้เราจะมาทำให้ดู เห็นไหมฮะ ช่องเบอร์ที่ 5 ผม มันถูกปิดเอาไว้นะฮะ มันบอกแล้วว่าจะปลดก็ต่อเมื่อสวมใส่ อาวุธรอง Breakthrough นะฮะไม่ว่าจะเป็น Moment of the Seal Back and View ที่เป็นอาวุธรองนะฮะ ส่วนไอ้พวกนี้หาจากไหน และไอคอนมันเป็นยังไง นี่ มันคือไอ้ลูกแก้วแตกนี่แหละฮะ อุปกรณ์ที่ตีแล้วมีโอกาสหายไปเลย เห็นไหมฮะ ซึ่งสีฟ้าใส่ไปมันก็ปลดให้เลยครับ ตรงตัวหนังสือกลางๆช่องสีเหลืองครับผม มันก็จะบอกอยู่ว่าช่อง skill ที่ 5 เพิ่มเติมเมื่อสวมใส่ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะเผื่อบางคนที่ skill มันอยากจะยัดเพิ่มอ่ะ เห็นไหมฮะ ช่องที่ 5 ผมปลดแล้ว ใครที่แบบใช้ skill แล้วมันไม่พออยากได้เพิ่มอีกก็คงต้องใส่ไอ้พวกนี้แหละฮะ แล้วมันก็ยัดลงไปด้วยจริง ได้จริงด้วย นี่ เห็นไหมฮะ ใช้งานได้จริงเลยนะ มันข้อเสียมันก็ตรงมีโอกาสแตกนี่แหละ มันจะดันยาก ดันบวกยาก ที่ได้มันก็ drop ตาม field ก็มีฮะ ตาม field ก็มี drop มอนใน field นี่ฮะ มันจะบอกอยู่ เห็นไหมที่อื่นก็มี ลองหาดูครับ คลิกตามเนี่ย ตามรายละเอียดมอน อาวุธรองนะที่ไหนดีกว่า นี่ อันนี้ก็เป็นอาวุธตั้งวุธ นี่ ที่นี่อีกที่หนึ่ง ลองหาดูครับ มันจะมีอาวุธรองที่เป็น Breakthrough อยู่ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าแล้วก็ใส่ได้ครับ ถ้าใส่ไปก่อน ถ้าคนอยากได้ skill เพิ่มนะฮะ ที่มันแย่คือมันบวกแล้วไม่โอกาสแตก อย่างไอ้ตรงเนี้ยข้อแม้มันก็บอกอยู่ เลเวล35 จะสามารถใส่ได้ 1 ชิ้น 40 ใส่ได้ 2 ชิ้น 45 3 ชิ้นนะ ตามที่มันบอกนะ เอาเมาส์มาชี้ดู เนี่ยผมใส่เนี่ย 2 ชิ้นมันก็เป็น 2 แต่นี่ไม่เกี่ยวแล้วฮะ แค่ไอ้พวก Breakthrough นี่ผมว่าน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ตายตัวของมันมั่งจุดเด่น เห็นไหมฮะ มีโอกาสสร้าง damage ได้รับ knockback airborne อะไรเป็นเวลา 3 วิ มันก็สงสัยมันจะเอาเรื่องอยู่นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปเด่นด้านไหน ส่วนไอ้ตัวนี้ก็ ความเสียหายเพิ่มขึ้น 3% เป็นเวลา10 วิ อ๋อตีจากด้านหลังเหรอ backstab สูงสุด10 stack โอ้ 30% เลยนี่แสดงว่าเอฟเฟกต์โหดฮะ ข้อแม้มันสูงอยู่ ในการบวกที่จะใส่ให้แบบ4รูเพื่อจะปลดช่อง rune 1 8บวก8ก็เพื่อจะ บวกปลดช่อง rune เป็นอันที่3เนี่ยมันยากมันเสี่ยง แต่มันก็ ถ้าคุณมีตังก็ไม่ยากนะขยันเก็บหินแบบบวก save บวกอะไรเงี้ย น่าจะมีปัญหา ไอ้ส่วน Black Anvil Black Anvil ก็ craft ได้ที่บ้านครับผม อีกอันหนึ่งอยู่นี่ อยู่ในโหมดอาวุธนะฮะ นี่ครับพวกนี้ เหมือนกันเป็น breakthrough เมื่อใส่เห็นไหมช่อง skill ที่5เพิ่มเติมเมื่อสวมใส่ ทั้งคู่เลยอันนี้น่าจะเป็นแบบ craft ธรรมดาแต่เนี่ยมีโอกาสติด 15% คือจะเด้งออกมาเป็นอันนี้เลย ก็คือดวงดีแล้วอันนี้น่าจะแพงครับ และเอฟเฟกต์ก็สุ่มตามที่เรา craft ออกมาวัตถุดิบก็หาซื้อ ตามตลาดหรือไม่ก็ ปลูกผักปลูกไม้เอาเอง craft เอาเองนะ ตามที่มันบอกครับค่อยๆหา เท่าที่ผมเห็นก็มีแค่3แบบนี้นะฮะเป็นไอตัวนี้ตัวนี้ อัพขั้นมาก็เป็นเกรดนี้เกรดนี้แล้วก็ ไอ้นี่เลย ไอตัวเนี้ยที่ drop ตาม fail ฮะ บางคนก็ได้ drop ม่วงไปเลยบางคนก็ได้ drop ฟ้าบางคนก็เอาฟ้าไปตีบวก6แล้วก็อัพขั้นขึ้นไป หรือ มันจะมี quest ถ้าเพื่อนๆ ผ่านมาแล้วก็อาจจะเห็นนะฮะ หรือคนที่ยังไม่มาถึงก็เก็บไว้เลยนะฮะ มันจะมี quest level ประมาณ44กับ45มั้งครับมันจะแจกมา2กล่อง เป็นอุปกรณ์ breakthrough ให้เลือกตัวนี้ดีกว่าผมไปเลือกอาวุธหลัก แล้วผมบวกแตก ผมไม่รู้ว่ามันบวกแล้วแตกไงผมก็เห็นว่ามัน damage แรงกว่าไอ้ knight ที่ผมใส่ตอนแรกอ่ะ อันนี้คือข้อผิดพลาดนะฮะอย่าทำตามให้เป็นใส่ตัวนี้ดีกว่า ลุ้น2ครั้งครับแล้วก็ลองบวกดูเผื่อจะดันได้สูงมากได้บวก8เนี้ย3ลูกแล้วก็ใส่สบายแล้ว ได้ skill ฟรีทั้ง1ช่องแล้วก็คุณสมบัติก็ยังดีอีกเนี่ย มันน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับแต่ เป็นสีม่วงเลยที่มันจะแจกให้ trade ไม่ได้ เท่านั้นแหละฮะ ส่วน E ช่อง Z ช่อง Z ตัวนี้ มันบอกว่าจะเปิดก็ต่อเมื่อใช้งาน rune Attribute Level 6 หรือสูงกว่า นั่นก็คือ rune Level 6 ผมว่าแม่งยาก ยากเอาเรื่อง เพราะผมลองทำแล้ว มันได้แค่ 5 หมดไปเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวไปลองตีดูมันเป็นยังไง มันยากแค่ไหน ในการดัน rune เดี๋ยวผมเข้าบ้านก่อน อ่ะมาละถึงบ้านละ ดัน rune ดัน rune ดัน rune มันต้องมีผงก่อนแต่ผมเอาผงก่อน ผงประมาณ500น่าจะพอครับวิธีดัน rune ก็ enchant rune ปกติฮะ ตอนนี้ผมมี4เนาะ ถ้าจะอัพนะผมให้เลือกเอาเป็นแม่นยำหรือไม่ก็ attribute ฮะ status สีเหลืองฮะ มันจะคุ้มกว่า เพราะว่า มันค่าใช้จ่ายเยอะ เนี่ยพวกแบบ skill attribute เนี่ย ให้ใช้เป็น base หลักในการตีบวกนะ อย่างผมก็มี star มีเงี้ยมันเหลือแต่ของไม่ค่อยดีแล้วไงเป็นวิทอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมทำนี่ให้ดูแล้วกัน มันก็ต้องอัพ max เห็นนะค่าใช้จ่ายก็100,000แล้วเนี่ย แค่4แค่เจรไนขั้น4นะฮะ แล้วมันยังทะลึ่งมีโอกาสแตกด้วยตั้งแต่3ขึ้น4ก็มีโอกาสแตกแล้วครับ ถึงต้องใช้ตัวเนี้ยใช้ตัวแจกไปเลยฮะ บางคนอาจจะไปกันบวกลดก็ได้แล้วแต่คนเลยฮะ อันนี้ผมจะลองเสี่ยงดันรูนดูเผื่อได้เวล6จะได้รู้ว่าปลดได้ไหม แต่ผมลองยาให้เลยแล้วกัน นี่ไงมันแตกไปแล้วเนี่ย แล้วก็ต้องมาไล่ไอ้3บวก3ขึ้นมาใหม่แล้วก็ดันอีกมันก็ไม่สุดฮะมันก็ไม่ได้ มันก็เหนื่อยอ่ะ ไอ้นี่ผมจะหมดแล้ววะ เดี๋ยวผมลองให้นี่ดีกว่า วิทคิ เอเนจีสตาร์เอาสตาร์ไป เดี๋ยวผมจะขอเถียงอีกครั้งแล้วกันเพราะว่า ผมก็อยากรู้อันนี้ผมไม่ใช้เครื่องมือนะก็ดูตรงนี้โอกาสแตกนี่ไง แจ๋ว ผมดื้อ ลองให้เลยเนี่ยทุกคนดู <coughs> ดูสิมันลดไปเหลือ2อะ ติดเถอะ ป้า เห็นไหมขั้น4ก็จะเป็นแม็กซ์ตาร์ น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะเพราะว่านาฬิกาผมหมดละ <laughs> ถามนั่นแหละ เพื่อนคนไหนที่บวกได้ก็มาแบ่งเพื่อนดูด้วยนะว่ามันเป็น skill อะไรของช่อง6ผมก็ยังสงสัยอยู่ซึ่งดูในตลาดแล้วมันไม่มีหินเวล6ขายเลยไม่รู้มันเป็น patch ที่ ยังทำหินได้แค่เวล5อยู่หรือเปล่า นี่ rune stone ราคา ผมก็เห็นแต่คนขายเวล5นะครับยังไม่เห็นใครขายเวล6เลยไม่รู้เขาดันไม่ได้หรือว่า มันสุดของ patch มันหรือยังไง หรือเขาไม่เสี่ยงดันเขาเอาแค่นี้พอ มันไม่คุ้ม ผมก็ไม่รู้นะฮะแต่วิธีปลดมันก็คือต้องมีไอ้บ้านี่แหละเลเวล6 1ชิ้นผมว่า ดูในทบิวเวล6หรือสูงกว่า นั่นแหละฮะวิธีปลดไอช่อง Z ส่วนไอช่องนี้ก็ตามนั่นแหละฮะ มี drop มีแจกตอน 4445 อาวุธรองนะฮะอาวุธรอง แล้วก็ craft จากที่นี่ วัตถุดิบอะไม่ยากค่อยๆครับขึ้นขั้นมาก็ได้ สำหรับคลิป วิธีการปลดสกิลช่องที่ 5 ก็น่าจะเพียงพอแล้ว เอาละฮะ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ